ครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ กลับมาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่คิดถึงทักทายคอมเมนต์ทั้งไลน์ส่วนตัวหานะครับ คลิปนี้พ่อมดน้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดเดือนมิถุนายนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนมิถุนายนนะ ราศีเมถุนนะ หรือลัคนาเมถุนก็สามารถรับชมรับฟังคลิปพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อย เป็นการอธิษฐานไพ่พยากรณ์นะครับ พลังงานดีๆ อันไหนดีๆ ก็ขอให้เกิดขึ้นกับท่าน หลายเท่าพันเท่าหมื่นเท่าร้อยเท่าแสนเท่าจักรวาลนะครับ อันไหนไม่ดีก็เป็นแค่คำพยากรณ์นะครับ มาดูกันว่าไพ่ดวงชะตาไพ่ตัวเลขนะ ขยับมานิดนึงหกใบแรกนี้นะครับ ใช้ไพ่หกใบนะครับ หกใบนี้ดวงดีมีโชคปรารถนาอะไรสำเร็จสมปรารถนาหกใบนี้ของชาวราศีเมถุนเดือนมิถุนายนหรือลัคนาเมถุน ไพ่พยากรณ์ไพ่เสี่ยงทายขอให้ขึ้นมา ตัว A A เอดแดงหรือสิบแดงถือว่าดวงดีมีโชคนะครับ ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายขึ้นมาเอดดำหรือสิบดำหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก หกใบนี้ดวงดีมีโชคปรารถนาสิ่งใด สำเร็จสมปรารถนาดวงดีมีโชคนะครับ ขอให้ไพ่เสี่ยงทายออกมาพ่อมนุษย์ออกมาให้หยิบออกมาได้เอ็ดแดงหรือสิบแดงถ้าได้เอ็ดแดงสิบแดงนะครับถือว่าดวงดีมีโชคนะครับดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัด ติดติดขัดขัดมันจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำนะครับดูตามไพ่ทักตามไพ่พยากรณ์นะความเป็นจริงก็ขอให้ทุกท่านราบรื่นมีโชคมีลาภเงินทองหลั่งไหลมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแทนแทนแทน อู้หูเก้าแดงดวงดีมีโชคเอ็ดแดงสิบแดงเก้าแดงอีกแต้มหนึ่งเต็มสิบนะครับ เก้าแดงเหลี่ยมสมองเพชรใช้ปัญญานิดนึงหรือต้องทำความดีนะครับอีกแต้มหนึ่งเบื้องบนจะให้โชคท่านนะหรืออีกแต้มหนึ่งรอคอยแค่ลงมือทำ ถ้าตีเป็นตำแหน่งโชคลาภบางท่าน ฝันหวยฝันโชคตัวเลขนำโชคอาจจะบวกหนึ่งลบหนึ่งก็ได้นี่คือพลังงานจากเบื้องบนขึ้นมาข้างบนเลยนะครับตำแหน่งเก้าแดงความสำเร็จรอคอยเต็มที่เหลือแค่หนึ่งแต้มลงมือทำก็สำเร็จท่านมีสติปัญญาที่ยอดเยี่ยมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้โชคนะครับ แจ็คหนุ่มตัวบุคคลขึ้นมาเลย แน่สิบดำนะครับสิบดำดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำสิบดำสิบดำอยู่ตรงกลางเลย แต่ล้อมรอบด้วยพลังงานที่ดีหกแดงนะครับหกแดงบวกสิบดำบางท่านมีการเงินอยู่ก้อนหนึ่งสิบดำคือการจ่ายหนี้จ่ายภาระก็ได้หรือบางท่านเงินหมดเกลี้ยงกระเป๋าร้างดวงชะตาไม่พอยังล้างกระเป๋าตังค์อีกนะเกลี้ยงบัญชีทุกอย่าง เมื่อดับสิบหมดไป ความโชคดีต่างๆก็จะกลับเข้ามา เพื่อนมิตรคนรักทุกอย่างจบจากเลิกลาพาจาก คนที่ทะเลาะวิวาทขัดแย้งจบจากเลิกลาพาจาก ในเดือนเคยผิดใจขัดแย้งกันมาก่อนในครั้งเก่าก่อนผ่านมา เริ่มต้นขึ้นมาเดือนกุมภาพันธ์ก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีหกแดงจากคนที่ไม่ชอบขี้หน้า พอมาเดือนกุมภานี้มายิ้มให้ ปิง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  มาทักทายกลับมาคุยกันเหมือนเดิม กลับมาดีต่อการดีต่อใจ ความดีเป็นสิ่งที่ควรทำจิตสำนึกดีๆก็ควรที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ โลกเราเดินทางเข้ากะรียุค อุปมาเปรียบเหมือนคนดีมีสี่คนดีทั้งหมดอ่ะคนทั้งหมดสี่ส่วนกะรียุคก็คือเหลือคนดีหนึ่งส่วนคนชั่วสามส่วนหรือเปล่า มันจะออกมาอย่างนั้น บางท่านสิบดำก็เปรียบเหมือนพระจันทร์ข้างแรมแรมดับสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเมื่อแรมดับเสร็จปุ๊บก็ วันต่อมาก็เป็นข้างขึ้นแล้วนะ บางสิ่งบางอย่าง รู้สึกได้เสียใจเป็น แต่อย่าไปยึดมั่นอารมณ์ที่มันโศกเศร้าเสียใจ บางท่านเพิ่งเจอกับความพลาด อ่าพลัดพรากสูญเสียไม่ว่าจากไปหรือหรือจากตาย เสียคนไปก็จะได้คนมา ท่านที่เกิดราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายนหรือลัคนาเมถุนนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งไม่ดีจบจากไป สิ่งไม่ดีต่างๆ เพื่อนเก่าเพื่อนมิตรที่เกเรหรือคนไม่ดีออกไปจากดวงดวงชะตาท่าน แล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะกลับร้ายกลายเป็นดีทุกสิ่งอย่างหลั่งไหลเข้ามาในดวงชะตาชีวิตก้าวแดงด้วยบุญกุศลเต็มเปี่ยม คนที่เจ็บป่วยอยู่นะครับ ก็มีเกณฑ์ดีวันดีคืนหายปลิดทิ้งนะห้าแดงดาวพฤหัสเด่นสติปัญญาท่านท่านยังดียอดเยี่ยมห้าหกดาวพฤหัสดาวศุกร์เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยไหว้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยนะครับสักการะ ธูปเทียนจุดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าจุดได้ก็ดูสถานที่ให้เหมาะสมนะครับ เราก็เป็นการสื่อสารเพื่อเป็นการเคารพคารวะนะครับ เก้าดำ เก้าแดง อยากจะทำดีแต่ก็มีบางอย่างดึงรั้งไว้เผื่อจะเหมือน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 อยากจะมีโชคหรืออยากกำลังโชคจะได้ มีคนหยิบยื่นลอตเตอรี่ให้หรือพูดตัวเลขนำโชคมาเจ็ดศูนย์ศูนย์ชอบไหมก็ชอบอยู่ แต่พอถึงเวลา มีก้าวดำมาเบียดเบียนมันก็เลยทำให้ทุกอย่างพลิกผัน แต่ถ้าใครรู้ว่าตัวเองติดขัดค่อนข้างเยอะ ดวงชะตาคนเราเปรียบเหมือนแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำเรามันมีรูรั่วมันรั่วตรงไหน ถ้าในมุมกลับบางท่านบอกว่าไม่ได้ผิดใจขัดแย้งเรื่องราคาจากจากใครนะคะโกโก้พ่อมดน้อย แต่เดือนนี้ เป็นเดือนที่ครบวาระของญาติผู้ใหญ่คนรักคู่ครอง บรรพบุรุษล่วงลับสูญเสียเพราะว่าเก้าสิบเป็นเลขอาวุโส ถ้าเหมือนเป็นการแก้เคล็ดนะครับ เรียกว่า โบราณบอกว่า ไปแต่งแก่เสียเคราะห์ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแทนที่จะเสียเงินสิบบาท เราก็ ไปทำบุญหยอดตู้บริจาคหนึ่งบาทสองบาทสมมุตินะครับ แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าให้ไปทำบุญให้กับญาติบรรพบุรุษที่ล่วงลับสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล่วงลับสูญเสียนะครับเก้าดำสิบดำแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้เคราะห์โศกโรคภัยของพระเจ้า ขอให้ผู้ล่วงลับสูญเสียคุณปู่คุณย่าดันยาย เอาเคราะห์กรรมต่างๆของลูกไปด้วยนะถึงจะเอาไปหรือไม่เอาไปแต่เป็นการอธิษฐานแล้วแล้วเราสบายใจเราก็ทำการอธิษฐานแบบนี้ก็คืออธิษฐานบารมีสิ่งไหนไม่ดีก็ออกไปจากตัวตนเราเพื่อนไหนไม่ดีคนรักไม่ดี ก็ขอให้เขากลับจิตกลับใจถ้าเลิกไม่ได้ก็ต้องขอให้เขากลับจิตใจมาเป็นคนดี ลูกบุตรบริวารเรา ลูกบุตรบริวารเราไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วก็ไม่เลี้ยง ไม่ใช่ ก็ต้องขอให้เขากลับไปทิศทางใหม่ที่ดี เมื่อมีความทุกข์ให้นึกถึงคนที่ทุกข์กว่าและความทุกข์เราจะน้อยลงการให้โอกาสให้อภัยก็ต้องรู้เห็นตามความเป็นจริงมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐสามารถบรรลุธรรมได้นะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ว่ามนุษย์คือสัตว์ประเสริฐการทำบุญกับคนแม้จะเป็นคนวิกลจริตง่อยเปี้ยเสียขาแค่คนเดียวเอาข้าวปั้นหนึ่งให้เขากิน กับบางคนไปทำทานให้สุนัขจรจัดหรือเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเป็นร้อยร้อยพันพันตัวทานต่างกันนะทานเป็นร้อยเป็นพันกับสัตว์ กับสัตว์เดรัจฉานกับสัตว์ต่างๆแต่อานิสงส์บุญแค่ข้าวปั้นหนึ่งกับคนที่เป็นสัตว์ประเสริฐแต่อาการไม่สมบูรณ์ได้อานิสงส์มากกว่าอานิสงส์ก็ อ่าก็ก็แตกต่างกันไป อ่าทีนี้ทีนี้มาดูไพ่พยากรณ์กันนะครับว่าท่านที่เกิดเดือนมิถุนายน ราศีเมถุน หรือลัคนาเมถุน อ่าโดนไปสำรับนี้เก็บก่อนเอาสำรับไหนก็ได้นะครับ ราศีเมถุนลัคนาเมถุนหรือเดือนมิถุนายนภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรผมจะอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ให้ท่านทั้งหมดเก้าใบนะครับมีอะไรออกมาก็ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงนะก็ขอให้รู้เห็นตามความเป็นจริงออกมาในนี้เป็นคำพยากรณ์จากไพ่เปรียบเสมือนดวงตาที่สาม กับผมโกโก้พ่อมดน้อยท่านใด เคยรับชมรับฟังมาแล้วฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะท่านที่เข้ามารับชมใหม่ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์มีสาระบ้างเล็กน้อยบ้างหรือมีข้อคิดธรรมะเพลิดเพลินดีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆหน่อยนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบเก้าใบแล้วนะคะท่านที่เกิดราศีเมถุนราศีคนคู่ราศีเจ้าชู้ไม่ใช่ราศีเจ้าเสน่ห์ไปไหนคนก็รักก็เมตตาต้องใช้ความรักความเมตตาเป็นทางที่ถูกต้องนะครับอย่าเป็นเจ้าชู้นะ เราเป็นคนเลือกทำการกระทำก็คือทำกรรมแล้วผลจากนั้นกรรมที่เราทำจะย้อนกลับมาหาเราเองผลของกรรมไม่หนีไปไหนนะครับ อ้าวมาดูกันว่าใบที่หนึ่งได้แก่ The Star ความเจริญก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์บุญกุศลที่ท่านทำไว้จะเบ่งบานและจะออกดอกออกผลในเดือนนี้เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียง popular ขึ้นมาทันทีท่านใดค้าขายลูกค้าค่อนข้างที่จะกระเตื้องขึ้นมายอดขายต่างๆเดินไปไหนออร่าจับมีแต่คนรักคนชอบนะครับชาวเมถุนนะ บุญบารมีถ้าปรารถนาโชคลาภก็โชคลาภหลั่งไหลเหมือนเหมือนสายน้ำเทน้ำเทท่ามา ถ้าบุญมีวาสนามาก็ยิ่งเร่งทำบุญ สวดมนต์แผ่เมตตาอธิษฐานไปเรื่อยๆกะจะจะกรวดน้ำหรือตรวจน้ำมีน้ำที่เป็นวัตถุเพื่อให้เป็นการเตรียมองค์ขึ้นมาให้เป็นกายวาจาใจธรรมก็ได้ถ้าไม่สะดวกก็นั่งระลึกบุญต่างๆแผ่เมตตาอยู่ในจิตการแผ่เมตตาคือการแผ่พลังงานความรักความหวังดีให้กับสิ่งต่างเหมือนถ้าเรารักคุณแม่รักพ่อรักลูกเราแบบไหนพลังงานความรักจังเลย แผ่กับคนคนนี้นะที่เขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราเลยนะ เอาความรักความเมตตาจากเราไปนะให้เธอคิดได้คิดดีนะให้กลับมาเป็นคนดีนะสรรพสัตว์ต่างๆที่ตกทุกข์ได้ยาก ท่านใดที่จองเวรจองกรรมกันอยู่แต่อันแรกคืออาหังสุขิโตโหมิเมตตาตัวเองก่อนอย่าไปทำชั่วนั่นคือการเมตตาตัวเองต้องทำดีนะครับ เรือพ่วงหกดาบ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่รอคอยการแก้ไขท่านกำลังจะขึ้นฝั่งแล้วนะ หนี้สินภาระต่างผ่อนมาใกล้จะขึ้นฝั่งแล้วนะ ความสุขความสำเร็จก็จะก็ใกล้จะขึ้นฝั่งแล้วนะทำอีกต่อไปนิดนึงสุดท้ายสิบถ้วยทองเฉลิมฉลองสำเร็จสมปรารถนา สิบถ้วยทองบางท่านความรักงอนแง่นในเดือนเปิดศักราชมาไม่ ศักราชใหม่มามาใหม่ใหม่มา มกราคมค่อนข้างที่จะงองแงงงองแงงงองแงขึ้นเดือนที่สองของหกแปดแล้วนะครับเริ่มต้นเริ่มต้นทำให้ดี ขึ้นฝั่งได้แน่นอนสิ่งที่เราคอยสำเร็จสมปรารถนาถ้าธุรกิจยังแบบเพิ่งเริ่มต้นสะดุดสะดุด ธุรกิจหรือคนรักคู่ครองการเริ่มต้นก็คือการลงทุน ทำด้วยใจก็จะได้ด้วยใจ ผลออกมายังไงก็ต้องยอมรับสิ่งสิ่งนั้น แต่ไพ่พยากรณ์ออกมาบอกว่านี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือสิบถ้วยสำเร็จสมปรารถนาเฉลิมฉลองรอคอยวันข้างหน้าได้ดีแน่นอนมุ่งมั่นตั้งใจสิครับทำอะไรต้องมีความอดทนอดทนไม่พอต้องอดกลั้นด้วยนะอดทนไม่พอต้องอดกลั้นด้วยราชินีถือดาบแต่ความอดทนอดกลั้นการมุ่งมั่นตั้งใจถ้ามากเกินไปมัน ถ้ามันมากเกินไปแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นมันมันก็จะกลายเป็นค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับ ทำอะไรอยู่ที่ความพอดี ผู้ใดเข้าถึงความเป็นกลางได้ผู้นั้นก็จะพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล อันนี้คือธรรมะของหลวงปู่เทศเทศรังสี ทุกข์ก็ครึ่งหนึ่งรักก็ครึ่งหนึ่งเจอกันครึ่งทางถ้า ในหลักวิทยาศาสตร์ความเป็นกรดเป็นเบสกรดฝั่งนี้เบสฝั่งนี้ความเป็นกลางก็คือความเป็นศูนย์ศูนย์หาให้เจอ แล้วเราก็จะสบายใจเรา เด็กถือเหรียญการเงินมีมาเรื่อยๆโชคลาภเล็กๆน้อยๆก็จะอาจเป็นปาฏิหาริย์เงินโชคลาภก้อนใหญ่หรือบุตรบริวารให้โชคท่านก็ได้สี่เหรียญการเงินยังมีเก็บกอบกำอยู่นะครับหายห่วงสบายๆได้เลย กงล้อมหาสมบัติตะกี้ก็ราศีพฤษภได้กงล้อมหาสมบัติจะเป็นเลขที่บ้านท่านหรือเปล่านะครับบุญกุศลที่ท่านทำมานะกงล้อมหาสมบัตินะครับใหญ่มากๆนี่คือตำแหน่งที่พยากรณ์ว่า Wheel of Fortune ในเจ็ดสิบแปดใบนี้ ท่านใดหยิบมาได้ส่วนตัวยิ่งเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมดีหนักหนา ผมถือว่าไพ่ใบนี้คือ การเงินค่อนข้างดีมากมายนะครับ The Chariot บางท่านได้โชคลาภฟุกๆติดปีกโบยบิน The Chariot ข้างบนอาจจะเป็นสามตัวบนสามตัวหน้าก็ได้ใครจะไปรู้นะครับหรืออาจจะได้จากโชคลาภที่ทางไกลต่างชาติต่างประเทศที่ทางเมืองนอกหรือดวงดีขั้นเทพรุ่งเรืองสุดๆติดปีกโบยบินได้เงินมาก้อนใหญ่ก็พุ่งเป็นเศรษฐีทันที แปดสิบบาทลุ้นหกล้านใครๆก็อยากได้ถ้ายังไม่ถึงเวลา เราก็คิดว่าเราเป็นการสะสมรางวัลให้กับผู้โชคดีไปก่อนอุดหนุนรัฐบาลไปก่อนนะครับแล้วก็รายได้ใหญ่ๆของประเทศไทยเราก็มาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สิบดาบนะครับสัมพันธ์กันกับใบนี้เลยนะทุกท่านนะเก้าดำสิบดำจำได้ไหมเอ่ยครั้งแรกที่ผมหยิบขึ้นมาโกโก้นี่ก็เลขสิบนะครับ ten แปลว่าสิบอันนี้คือเลขโรมันนะสิบนี่ก็สิบนะ สิบดาบคือความเป็นความตายความเจ็บป่วยถ้าได้เจ็บป่วยอยู่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาดีปุ๊บปั๊บทันทีหมดข้อหมดโศกทิ้งออกไปอันไหนไม่ดีทิ้งออกไปนิสัยไม่ดีเก่าความไม่ดีเก่าๆคนไม่ดีเก่าตัดทิ้งออกไปหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นในพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ เรียกว่านามธรรม ผมจะแนะนำว่าให้ไปทำบุญระลึกถึงญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับสูญเสียไปแล้วแล้วข้อโศกต่างๆที่ท่าน กำลังมีอยู่หรือกำลังจะหมดไปก็จะดับสิ้นสูญออกไปแล้วท่านก็จะกลายเป็นสิบถ้วยผู้มีความสมบูรณ์เฉลิมฉลองมีโชคลาภเต็มที่หลั่งไหลกงล้อมมหาสมบัติไม่อยากได้ก็จะได้ตามบุญวาสนา ถ้าเต็มสิบสิบบางคนอาจจะเป็นหลักร้อยหลักล้านหลักหมื่นหลักพัน มากน้อยตามบุญกุศลนะไม่ได้บอกว่าได้สิบแล้วจะได้หกล้านเท่ากันบางท่านได้เป็นหกสิบล้านบางท่านก็ได้หกล้านหกพันหกหมื่นก็ได้แต่ก็มีแต่เรื่องดีๆคนไม่ดีก็กลับใจมาเป็นคนดีขนาดความชั่วร้ายเลวร้ายใน ในพุทธประวัตินะครับ พระองคุลิมานนะ ก่อนหน้านั้นฆ่าคนตามเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเลยนะครับคนสุดท้ายคนที่ หนึ่งพัน ก็คือมีความเห็นผิดก็คือมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดจากการสั่งสอนว่าต้องฆ่าคนให้ได้ เก้าพัน หนึ่งพัน คนพอมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ พระพุทธองค์มีพระบารมีพระเมตตาอย่างค่อนข้างสูงก็เลยสามารถโปรดพระองคุลิมานได้ก็กลายเป็นอหิงสกะเป็นพระอรหันต์เลยนะครับ เราท่านทั้งหลายยังไม่เคยฆ่าคนตายมาร้อยคนพันคนเลย คนเดียวก็ไม่เคยสมมุติบางท่านเคยผิดพลาดมาก็ให้เริ่มต้นใหม่ ก็ยังฆ่าคนตายมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก็ยังสามารถบรรลุธรรมได้ ทุกคนถ้ามีเจตนามุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าเราเปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่ใต้โคลนตมนะครับ ยังเป็นบัวใต้ตมอยู่ ถ้าเราเอาธรรมะหรือแสงสว่างจากดวงอาทิตย์อุปมาเปรียบเหมือนแสงแห่งธรรมะที่ถูกต้องเนี่ย เราหันหาแทงเราหันหาทางแสงสว่าง เราก็จะดึงตัวเราเองผุดพ้นโผล่ขึ้นมาจากโคลนตมได้ฉันใดก็จะโผล่ขึ้นมาบัวเหนือตมบัวกลางน้ำแล้วก็ชูช่อออกมารับแสงอรุณ สุดท้ายบัวใต้ตมก็ได้นำมาเด็ดเอาดอกบัวนั้นมากราบมาไหว้เป็นสิ่งสูงสุด ของดีทั้งหลายเกิดมาจากของไม่ดีทั้งนั้น ถ้าผ้าไม่เคยเปื้อนมาก่อนก็ไม่รู้ว่าสิ่งสกปรกคืออะไร เราก็จะไม่รู้ว่าประสบการณ์ที่มันแย่ๆที่เราผิดพลาดมาคืออะไร ตั้งหลักตั้งใจใหม่สิบดำดับดับออกไป พระจันทร์ข้างแรมแรมดับสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำดับออกไป แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นได้ดีทุกวันนะครับ สิ่งเดียวสิ่งไหนที่ควรทำแล้วได้เลยไม่ต้องลุ้น ถ้าท่านละชั่วทันทีวันนี้ละการพูดชั่วละการคิดชั่วละการคิดบาปละการกระทำที่เป็นบาปท่านละชั่วละบาปได้ทันที ท่านก็กลายเป็นคนดี คนดีกับคนชั่วแตกต่างกันไหม คนดีก็ทำบุญได้นะครับ เอาไปทำบุญทำแจกบุญแจกทานก็ทำได้ คนชั่วก็ทำบุญได้ไปปล้นเขามาไปปล้นฆ่าเขามาเบียดเบียนเขามาฉ้อโกงเขามาฉ้อราษฎร์บังหลวงมาก็เอามาทำบุญทำทานได้ แต่สิ่งเดียวที่คนชั่วหรือคนบาปทำไม่ได้นั่นคือการละบาปนั่นเองเขาก็เลยเป็นคนชั่วคนไม่ดีอยู่นั่นเองนะครับ มาลุ้นกันดูนะครับว่าตัวเลขอธิษฐานของชาวราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดเดือนมิถุนาลัคนาเมถุน ตำแหน่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ตัวเลขนำโชคสามใบนี้เลขนำโชคของท่านคืออะไรกับผมโกโก้พ่อมดน้อย คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความอุดมสมบูรณ์และความสดใส สามใบนี้ตัวเลขนำโชคของท่านได้แก่หนึ่ง สอง สามเลขที่ออกตัวเลขที่ออกมาได้แก่ตื้อตื้อแจ็คเจ็ดหกขอหนึ่งใบแทนแจ็คนะคะเป็นตัวเลขที่ชัดเจน ห้าเจ็ดหก ห้าหกหกเจ็ดห้า ห้าเจ็ดหกหกเจ็ดห้าเอาไป พิจารณานะคะจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายสามตัวบนผมไม่รู้นะรู้อย่างนี้คือออกมาแบบนี้ก็จะทำนายแบบนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วก็อยู่กันมาจนถึง สิบแปด สิบเก้า นาทีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีอะไรจะบอกนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ